วงการช่างสร้างห้องแถวสั่นสะเทือนกันอีกแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่ถูกใจพี่ช่าง แต่อาจจะถูกใจพี่เจ้าของบ้าน ผมก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะด้านหลังห้องแถวห้องละ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่าของค่าแรงครับพี่ๆพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับ
สองร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตรจ้ะ
ต่อห้องเท่าไหร่ครับ
ต่อห้อง ยี่สิบสี่ ตารางเมตรจ้ะ
โอ้โห คุณผู้ชม วันนี้นะครับบูมเอ๋รีวิวบ้านเราอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง พาพี่ๆมาชมห้องแถวดีๆกันอีกแล้ว ผลงานการก่อสร้างของป๋าสู่ดูท้องนะครับ นี่ฮะนะครับ ใครอยากสร้างนะฮะ สายป่านมันยาวนะครับ สนใจขอเบอร์หน่อยครับป๋า
ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม แปด เก้า เจ็ด แปดจ้ะ
รับสร้างที่ไหนบ้างครับป๋า
ชลบุรีระยองฉะเชิงเทราจ้ะ
ไปฮะ เราไม่อารัมภบทเป็นการเสียเวลานะครับ เข้ามาปุ๊บถามนิดนึงฮะ โครงสร้างฐานรากให้เป็นแบบไหนครับป๋า
ครับเป็น footing ฐานแผ่ขนาดเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบคานขนาดยี่สิบคูณสี่สิบ
และอิฐล่ะครับป๋า
อิฐเป็นอิฐมวลเบาครับ
หลังคาฮะ
หลังคาเป็นเมทัลชีท ศูนย์จุดสามห้า
และเสาล่ะครับป๋า
เสาเป็นเสาสำเร็จคอนกรีตอัดแรงครับ
อ่า ตรงนี้นะฮะ ห้องละ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ค่าของค่าแรงตกตารางเมตรละเท่าไหร่ครับป๋า
ตกตารางเมตรละ หกพัน บาทครับ
หกพัน บาทค่าของค่าแรงนะครับเพื่อนๆ ฟุตบาทรอบบ้านมีให้
มีให้ครับ
นะครับ หลังจากนั้นฮะคุณผู้ชม ตรงนี้สร้างจำนวนกี่ห้องครับป๋า
ทั้งหมด สิบสอง ห้องครับ
สิบสอง ห้องยอดจบที่เท่าไหร่ป๋า
ยอดจบที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท
โอ้โห คุณผู้ชม เดินเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานตกแต่งใช่ไหมครับป๋าเขาเรียกว่าอะไรครับ
ครับผม ครับเป็นไม้ฝาไม้เชล่าครับมาตีเพื่อตกแต่งให้ตัดกับโทนสีบ้าน
นี่คุณผู้ชม สีนี่คือเราให้เป็นของยี่ห้ออะไรครับ
สีเป็นของเดลต้าครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมมีฟุตบาทเดินรอบบ้านนะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตรงนี้ฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับป๋า
ครับก็เป็นไฟกิ่งไฟโชว์ไว้ติดสลัวสลัวตอนคืน
คือเรามีให้ทุกหลังเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวแพนไปทางด้านนู้นนะ
ครับผม
ผมจะให้ดูว่าที่กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะ งานนี่คือให้เห็นกันเลยว่าเป็นอิฐมวลเบาใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีทับหลังมี ที เอ็น ทุกอย่างครบนะพี่นะ
มีครับผม
นะครับ ให้ดูกันแบบนี้เลย ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยที่ผมยืนอยู่คือฝั่งที่เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับป๋ามิเตอร์น้ำมีให้
มีให้ครับ
มิเตอร์ไฟเราก็มีให้
มีให้ครับ
หน้าต่างให้เป็นยังไงครับ
หน้าต่างเป็นสั่งตัดครับผม
สั่งตัดคุณผู้ชม อิฐมวลเบา หลังจากนั้นฮะประตูป๋าให้เป็นยังไงครับ
ประตูเป็น ยู พี วี ซี ทั้งตัวประตูและก็ตัววงกบ
มาครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาชมภายในนะครับ เดินกันตามเข้ามาเลยฮะ เดินเข้ามาปุ๊บนะครับคุณผู้ชม เข้ามาสิ่งที่ผมเห็นเลยคือ ตรงนี้ห้องใหญ่มาก ไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับ
มีไซส์ขนาด สี่ เมตรคูณ สี่เมตรห้าสิบครับ
สี่เมตรคูณสี่เมตรห้าสิบปลั๊กไฟใช้สอยให้กี่จุดครับ
ให้ทั้งหมด สาม จุดครับ
อ่าคุณผู้ชมแล้วเราก็จะมาดูกันด้านบนมีไฟหนึ่งดวง ตอนนี้ไฟยังไม่เข้านะตรงนี้นะฮะคือของป๋าเนี่ยตารางเมตรละ
ครับ
หกพัน บาทเราให้เป็นตู้คอน sumer ไฟอะ
ไม่ได้ให้ครับผมเป็นเบเกอร์กันดูดอย่างเดียว
เบเกอร์ ตรงนี้พี่เจ้าของบ้านอัปเกรดเพิ่มเติม
ใช่ครับผม
นี่นะฮะคุณผู้ชมถามให้ครบให้หมดนะทุกอย่างกระเบื้องเป็นไซส์อะไรครับ
ครับเป็นไซส์ขนาด สี่สิบ เอ้ย สามสิบคูณสามสิบ
เราเลือกได้
ครับผม
สียี่ห้ออะไรนะฮะ
สีเป็นเดลต้าครับผม
เดลต้าหลังจากนั้นฮะป๋าฮะอันนี้เป็นประตูอะไรครับ
เป็นประตูออกโซนสกลางกลับไปห้องน้ำครับ
เปิดเข้ามาครับคุณผู้ชมออกมาโอ้โหผมบอกเลย นะครับห้องแถวชุดนี้ออกแบบลงตัวภายในห้องได้ฟังก์ชันที่ใหญ่ทั้งทั้งแค่พื้นที่ใช้สอยเนี่ยยี่สิบสี่ตารางเมตรจบที่ห้องละ
ใช่ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่าของค่าแรงนะเราเดินมาตรงนี้เป็นโซนครัวมีอะไรให้บ้างครับป๋า
ครับ ครับในส่วนปนนี้ก็ผมก็จะมีก๊อกล้างพื้นหนึ่งแล้วก็ปลั๊กไฟหนึ่งจุดครับแล้วก็ ตะข่ายกันขโมยแล้วก็ระบายอากาศในตัวได้
หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นประตูอะไรครับ
ประตูห้องน้ำครับ
ประตูห้องน้ำคือลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกอะไรได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
เลือกได้นะคุณผู้ชมเลือกเป็นอะไร
ครับเราเราก็เลือกมาให้ลูกค้าเลยเพราะว่าลูกค้าก็เราส่งโทนสีโทนอะไรให้อยู่แล้ว
นี่ หกพัน บาทค่าของค่าแรงพี่ๆเข้ามาห้องน้ำมีไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับป๋า
ครับห้องน้ำมีขนาดไซส์เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบครับ
ยืนในห้องสองคนนี่คือประมาณแบบนี้นะมีชักโครกให้
ใช่ครับ
นะครับมีฝักบัวให้
ครับ
มีที่แขวนผ้าให้ด้านนี้มีที่วางยาสีฟันแปรงสีฟันให้ก๊อกน้ำให้
ใช่ครับ ครับ
กระจกให้
ครับ
แยกโซนเปียกโซนแห้งลดหลั่นกี่เซนครับ
ลดหลั่นห้าเซนครับผม
กระเบื้องปูสุดถึงฝ้า
ครับ
คือเลือกได้มีหน้าต่างระบายอากาศหนึ่งบานนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะนะครับผมพามาชมฝั่งที่เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้เสร็จไปกี่ห้องครับป๋า
ตอนนี้เสร็จไปแล้วหกห้องครับ
ระยะการก่อสร้างแบบนี้กี่เดือนครับ
สี่เดือนครับผม
สี่เดือนนี่ครับคุณผู้ชมนะนะฮะใครที่สนใจนะครับอย่างถามนิดนึงฮะห้องแถวตารางเมตรละ หกพัน ค่าของค่าแรงคือราคามันถูกไปมีการรับประกันไหมป๋า
ครับมีครับก็รับประกันงานโครงสร้างห้าปีเหมือนเหมือนเดิมแล้วก็งานสถาปัตย์ภายในก็หนึ่งปี
อย่างเสานี่เราสามารถเลือกได้ไหมครับ
ครับก็ของผมจะมีเสาสำเร็จคอนกรีตแรงกับเสาเหล็กให้ลูกค้าเลือก
นี่นะครับใครสนใจรับสร้างที่ไหนบ้างฮะ
ก็ตอนนี้รับอยู่ก็ชลบุรีระยองฉะเชิงเทรา
ขอสโลแกนหน่อยป๋า
ครับทำงานกับช่างสุช่างสุทำด้วยใจยังไงก็จบครับ
ทำด้วยใจยังไงก็จบโอ้เธอ โอ้เธอ
จ้า
ขอเบอร์หน่อยครับป๋า
ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม แปด เก้า เจ็ด แปด